เตรียมตัวรับคีโมอย่างไรในแบบของป้าพิมคีโมบำบัดคือการรักษาด้วยการใช้สารเคมีเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็ง ก็คือการให้ผ่านหลอดเลือดแดง หรือการให้ผ่านหลอดเลือดดำตามปลายมือปลายเท้า ก็แล้วแต่สภาพของผู้ป่วยเลยว่าเหมาะสมที่จะให้ตรงไหนระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือสภาพร่างกายเรานะคะ ควรจะต้องเตรียมความพร้อมที่จะนั่งแบบยืดแขนได้อยู่ตลอดเวลาเป็นระยะเวลาของการให้2ชั่วโมงกว่าเงี้ยหลุดอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็ต้องให้ก็เดินหน้าให้อย่างเข้มแข็งใจของเราเป็นยาที่สำคัญที่สุด สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสวยสู้มะเร็งทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยมะเร็งทุกๆท่านที่กำลังมีโอกาสได้ดูคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ป้าพิมพ์ตั้งใจทำคลิปนี้คือเตรียมตัวรับคีโมอย่างไรในแบบของป้าพิมพ์ก่อนที่จะรู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวรับคีโมอย่างไรนะคะ มารู้จักเรื่องของมะเร็งกันก่อน มะเร็งอย่างที่เรารู้กันว่าคือเซลล์ที่มันกลายพันธุ์โดยการที่ DNA ที่ควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์นั้นมันพัง ก็เลยกลายพันธุ์แบบเติบโตแบบไม่หยุดยั้งจนเป็นก้อนมะเร็งร้าย ถ้าจากตามตำราของเกอร์สันนะคะ การเป็นมะเร็งเนี่ยมีระบุกันไว้ที่ 3 ระยะ คือระยะแรกเนี่ยร่างกายเราเริ่มได้รับสิ่งที่ไปกระตุ้นให้เกิดมะเร็งละ แต่ยังไม่เป็นมะเร็งหรือที่เรียกกันว่าเป็นมะเร็งแต่ไม่มีพิษมีภัยระยะที่ 2 DNA เนี่ยเริ่มกลายพันธุ์ละ เริ่มพังละนะคะ เขาก็จะเริ่มขยายตัวแล้วนะคะ และระยะ 3 ซึ่งส่วนใหญ่การตรวจพบมะเร็งว่าเราเป็นก็คืออยู่ในระยะที่เติบโตขั้นที่ 3 หมดที่ระบุว่าเป็นมะเร็งแล้วนั่นคือการที่ก้อนมะเร็งใหญ่ขึ้น แล้วสามารถสร้างหลอดเลือดเพื่อเชื่อมต่อกับหลอดเลือดหลัก เพื่อนำอาหารเข้ามาเลี้ยงเซลล์มะเร็งได้เอง อันนี้แหละค่ะทางการแพทย์ก็ระบุแล้วว่าเราเป็นมะเร็งอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ฟังแล้วน่ากลัวป้าพิมพ์มีคลิปหนึ่งที่แนะนำเรื่องมะเร็งคืออะไรและรับมืออย่างไรนะคะ ก็ติดตามชมได้ เมื่อรู้จักมะเร็งแล้วนะคะ ก็มารู้จักวิธีการรักษามะเร็งกันบ้างนะคะ ในประเทศไทยการรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ มีวิธีการรักษามะเร็งหลังจากที่ตรวจพบแล้วเนี่ยนะคะ หลักๆก็คือ 1. ผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกจากร่างกาย 2. การให้คีโมก็คือการทำลายเซลล์มะเร็งที่อยู่ในร่างกาย 3. การฉายแสง การฉายแสงคือใช้คลื่นความร้อนในการเผาบริเวณที่เป็นมะเร็งหรือสงสัยว่ามะเร็งจะอยู่ให้ไหม้เพื่อฆ่าเซลล์มะเร็งนะคะ ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีเรื่องของการทำ immunotherapy หรือการภูมิคุ้มกันสมดุลบำบัดก็เริ่มจะเห็นผลและเป็นทิศทางที่ดี แต่วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของการให้คีโมนะคะ คีโมบำบัดคือ การรักษาด้วยการใช้สารเคมีหรือเขาแปลงมาจากคำว่าเคมีเนี่ยแหละค่ะหรือภาษาอังกฤษก็เรียกว่า chemotherapy คือการบำบัดโดยการใช้สารเคมีเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งฆ่าเซลล์มะเร็งหรือทำให้ขนาดของก้อนมะเร็งเล็กลงโดยการใช้สารเคมีนะคะการรักษาแบบคีโมเนี่ยมีมาประมาณ 80-100 ปีแล้วก็ในประเทศไทยรับการรักษาแบบคีโมบำบัดเข้ามาประมาณ 40-50 ปีการให้คีโมบำบัดจะทำได้ในเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะที่มีบุคลากรทางการแพทย์มีอุปกรณ์มีเจ้าหน้าที่พร้อมเท่านั้นเพราะการให้คีโมเนี่ยต้องพึงระวังหลายอย่างแล้วคีโมหรือสารเคมีเนี้ยมันคืออะไรหรอเขาเอามาจากไหนกันนะคะคีโมบำบัดเนี่ยนะคะใช้สารเรียกว่าไนโตรเจนมัสตาร์ดแก๊สชื่อเหมือนของกินนะแต่ขอโทษนะฤทธิ์ร้ายกาจมากป้าพิมพ์อ่านเจอมาจากหนังสือบำบัดแบบเกอร์สันก็คือว่ามันเป็นสารพิษที่ใช้ในสงครามแล้วเขาก็เลยปรับมาใช้กับมนุษย์ในการบำบัดเซลล์มะเร็งนะคะซึ่งการทดลองในแรกๆก็เห็นผลว่าก้อนมะเร็งมันลดลงจริงๆมันยุบลงหรือมันฝ่อไปได้จริงๆค่ะแล้วสูตรของคีโมบำบัดเนี่ยนะคะก็มีหลายสูตรไม่เหมือนกันแล้วแต่ชนิดประเภทระยะของมะเร็งที่เราเป็นเพื่อนๆรู้ใช่ไหมคะว่ามันมีมะเร็งหลายชนิดมากเลยอย่างมะเร็งเต้านมเองก็มีหลายพันหลายประเภทดังนั้นคีโมบำบัดก็มีหลายสูตรที่ปรับไปตามสภาพของแต่ละคนด้วยความแรงความเบาก็แล้วแต่ชนิดมะเร็งที่เราเป็นแล้วก็วินิจฉัยของแพทย์เป็นสำคัญอันนี้สำคัญมากๆนะคะการให้คีโมบำบัดนะคะก็มี3ระยะด้วยกันขึ้นอยู่กับวินิจฉัยของแพทย์คีโมท่านนั้นๆเลยนะคะเขาก็จะดูจากอาการเราขั้นแรกเลยคือการให้ก่อนผ่าตัดคือให้เมื่อตรวจเจอเพราะขนาดก้อนใหญ่มากผ่าตัดไปอาจจะมีความเสี่ยงสูงจำเป็นต้องให้คีโมเพื่อให้ขนาดก้อนมันเล็กลงยุบลงง่ายต่อการผ่าตัดกรณีที่2ซึ่งเป็นกรณีของป้าพิมพ์เองนะคะคือการให้คีโมบำบัดหลังจากการผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกแล้วพอผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกแล้วก็จะมีการเอาก้อนมะเร็งอันนั้นน่ะไปชันสูตรไหมเขาเรียกกัน <laughs> ไปตรวจสอบว่ามันเป็นระยะไหนชนิดไหนพันธุ์อะไรนะคะแล้วข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกส่งต่อให้คุณหมออีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณหมอที่ดูแลในเรื่องของสูตรคีโมบำบัดโดยเฉพาะเลยมาดูว่าเราเป็นอะไรแล้วเขาก็จะทำการคัดเลือกสูตรคีโมอันนั้นให้เหมาะสมกับชนิดและประเภทของมะเร็งที่เราเป็นการให้แบบนี้นะคะก็เพื่อการกำจัดเซลล์มะเร็งที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่หลังจากการผ่าตัดหรือตัวอ่อนของมะเร็งให้สิ้นซากไปเลยทีเดียวและการให้แบบที่3คืออาจจะเสร็จสิ้นการรักษาไปแล้วแล้วก็พบว่ามะเร็งกลับมาอีกคุณหมอก็จะพิจารณาในการใช้คีโมในการกำจัดมะเร็งที่กลับมานั้นอีกครั้งหนึ่งก็แล้วแต่สถานการณ์เลยนะคะแล้วคีโมมันเข้าไปทำอะไรกับเซลล์มะเร็งในร่างกายมันกำจัดเซลล์มะเร็งได้อย่างไรเขากำจัดเซลล์ที่มีลักษณะแตกตัวเร็วโตไว ซึ่งมันก็เป็นลักษณะปกติของเซลล์ทั่วๆไปเนาะเซลล์ที่มีลักษณะแตกตัวไวแตกตัวเร็วเซลล์ผิวเราเนี่ยนะคะจะมีการลอกใหม่แล้วก็เกิดใหม่ของผิวเนี่ยอยู่ตลอดเวลา 2 เซลล์ผมเราเนี่ยจะงอกใหม่ยาวยาวยาวขึ้นอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน 3 เซลล์เล็บนะคะงอกใหม่เซลล์ เยื่อบุกระพุ้งแก้มนะคะเกิดใหม่เซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์ไขกระดูกเป็นเซลล์ที่แตกตัวได้เร็วมากดังนั้นการเข้าไปของคีโมนอกจากทำลายเซลล์มะเร็งแล้วก็จะทำลายทุกเซลล์ที่มีภาวะการแตกตัวเร็วดังนั้นเซลล์ปกติของเราได้รับผลกระทบไหมได้รับค่ะเพราะคีโมเขาไม่รู้ว่าอันไหนมันเซลล์มะเร็งอันไหนเซลล์ปกติลักษณะของเขาก็เลยจะต้องพอเข้าไปทั่วร่างเขาก็จะกำจัดการให้คีโมทำได้2วิธีการในปัจจุบันก็คือการให้ผ่านหลอดเลือดแดงหรือการให้ผ่านหลอดเลือดดำตามปลายมือปลายเท้าก็แล้วแต่สภาพของผู้ป่วยเลยว่าเหมาะสมที่จะให้ตรงไหนก็จะเป็นการเจาะเข้าหลอดเลือดนะคะแล้วก็เดินยาคีโมเข้าไปลักษณะการให้คีโมก็จะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือแบบผู้ป่วยในกับผู้ป่วยนอกอยู่ที่ระยะเวลาการให้คีโมแต่ละคนจะแตกต่างกันจำนวนสูตรของการจำนวนครั้งของการให้คีโมก็แตกต่างกันตามสภาพของก้อนมะเร็งที่มันระบุอยู่ว่าเราควรจะต้องได้รับยาสูตรไหนรุนแรงแค่ไหนระยะเวลากี่ครั้งก็คุณหมอจะเป็นคนคำนวณทีนี้การเป็นผู้ป่วยนอกหมายถึงอะไรอย่างลักษณะป้าพิมพ์เนี้ยตอนให้คีโมก็เป็นผู้ป่วยนอกที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะผู้ป่วยนอกคือการใช้ระยะเวลา2ชั่วโมงครึ่งของป้าพิมพ์เนี่ยก็ไปนั่งแล้วก็เดินยานะคะก็จะมีการเดินยาแก้แพ้ก่อนนะคะแล้วก็เดินยาคีโมเข้าไปในระหว่างที่ให้คีโมจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ในห้องเนี่ยดูแลเราอยู่ตลอดเวลาเพราะเขาจะต้องตรวจสอบเราว่าร่างกายเราได้รับผลกระทบจากการให้คีโมมากน้อยแค่ไหนข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะคือจะมีการวัดชีพจรอยู่ตลอดเวลาเขาจะใส่ค้างไว้เลยแล้วชีพจรเราจะถูกวัดทุกๆ5นาทีเขาจะให้ความสนใจเราเป็นอย่างมากในช่วงของการให้คีโมรวมถึงเราเองก็ต้องสังเกตอาการตัวเองด้วยถ้ามีอาการผิดปกติขึ้นมาหรือรู้สึกอะไรต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่พยาบาลทันทีแนะนำอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ผ่ามะเร็งเต้านมผ่ามะเร็งเต้านมด้านไหนแนะนำให้คีโมฝั่งตรงข้ามของแขนป้าพิมพ์ผ่าตัดเต้านมด้านขวาป้าพิมพ์ต้องให้แขนซ้ายแล้วแขนขวาเขาจะใช้ในการจับชีพจรของเราเวลานั่งเราก็จะต้องนั่งสองอย่างนี้หรือในบางวันเกิดชีพจรเราเกิดมีปัญหาก็ต้องไปวัดที่ข้อเท้าก็มีนะตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องพึงระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือสภาพร่างกายเรานะคะควรจะต้องเตรียมความพร้อมที่จะนั่งแบบยืดแขนได้อยู่ตลอดเวลาเป็นระยะเวลาของการให้2ชั่วโมงกว่าอันนี้ก็คือลักษณะของการให้แบบผู้ป่วยนอกมีระยะเวลาที่ไม่นานเกินไปทีนี้สำหรับผู้ป่วยในล่ะผู้ป่วยในคือคนที่ต้องอยู่ค้างคืนที่โรงพยาบาลคือมีระยะการให้คีโมที่ยาวนานกว่า6ชั่วโมง บางคนเท่าที่ป้าพิมทราบมาให้กันถึง 4 วันเลย เพราะอาจจะเป็นด้วยสูตรที่มันจะต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆใส่เข้าไปใส่มากพรวดพลาดไม่ได้เด็ดขาดช่วงของการให้คีโมเป็นช่วงหนึ่งที่ต้องเรียกว่าเป็นภาวะเฝ้าระวังสูง ทีนี้ผลข้างเคียงจากการให้คีโมมีอะไรบ้าง เพื่อนๆหลายคนจะเหมือนป้าพิมอะพอรู้ว่าเราต้องให้คีโมแล้วเราก็จะหวั่นวิตก search หาข้อมูลเยอะแยะไปหมดนี่จะมาฟังจากตัวจริงเสียงจริงที่ผ่านการให้คีโมมาแล้วนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยหนึ่งข้อแรกเลยภูมิคุ้มกันตก เพราะเซลล์มะเร็งฆ่าเซลล์เม็ดเลือดขาว หรือทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราซึ่งถือเป็นภูมิคุ้มกันด่านหน้าที่สำคัญของร่างกาย ภูมิคุ้มกันตกจะส่งผลต่อการที่เราจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคที่มาจากการติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียอะไรได้ง่ายมากๆ ดังนั้นก็ต้องป้องกันในเรื่องของความสะอาด อะไรก็แล้วแต่ที่จะมาสัมผัสร่างกายหรือเข้าไปในร่างกายเราจำเป็นต้องดูแลเป็นอย่างดี 2 ค่ะผมร่วง อันนี้แน่นอนเลยสำหรับคนที่ให้คีโมเพื่อบำบัดมะเร็งในอวัยวะสืบพันธุ์แต่ในมะเร็งอย่างอื่น บางคนอาจจะไม่ร่วงมันแล้วแต่สูตรเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นมะเร็งอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยร่วงแน่นอนอย่างป้าพิมพ์เนี่ยมะเร็งเต้านมร่วงหลังจากที่ให้เข็มแรกไปแล้ว 3 สัปดาห์ประมาณนี้นะคะ โดยการที่เขาจะทยอยร่วงนะคะ เริ่มร่วงละ แต่พอเข้าสัปดาห์ที่ 3 จะขึ้นสัปดาห์ที่4เนี่ยเอาละจับหลุดติดมือเป็นกระจุกอย่างเงี้ยหลุดหลุดอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็แนะนำว่าตัดผมสั้น บางคนใจกล้ามากก็ skinhead รอเลยนะคะ อันนี้ก็ชื่นชมมากๆ 3 เล็บเปราะหักแตกง่ายดำคลื่นเป็นแน่นอนนะคะ บางคนถึงขั้นเล็บหลุด อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ ข้อ 4 ผิวจะแห้งกร้านกว่าปกติ เพราะเขาทำลายเซลล์ผิวหนัง ผิวจะแห้งจะมีผื่นคันจะกร้าน อันนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ก็แล้วแต่สูตรอีกบางคนเป็นมาก บางคนเป็นน้อย มันไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนต้องเป็น แต่ลักษณะความเปลี่ยนแปลงของผิวมีแน่นอน แล้วก็แผลในปาก มะเร็งเองเขาก็ทำลายไอ้เยื่อบุกับพุงแก้มในปากเช่นกัน แต่บางคนก็อาจจะไม่เป็นอย่างเช่นป้าพิมพ์เนี่ยป้าพิมพ์ไม่เป็นแผลในปากเลยนะ ปกติมาก อันนี้ก็ต้องพึงระวัง เพราะถ้าเป็นแผลในปากแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกหลายปัญหาจะตามมา ใช้อะไรก็ต้องพึงระวังรักษาความสะอาดในช่องปากด้วย ท้องผูกหรือท้องเสีย บางคนท้องผูก บางคนท้องเสีย หรือบางคนผูกเสร็จแล้วสลับกับเสีย มันเกิดจากผลข้างเคียงของคีโมนั่นแหละค่ะ คีโมเนี่ยเป็นสารเคมีที่ให้ฤทธิ์ร้อน เขาเข้าไปเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างมีฤทธิ์ที่จะเผาน้ำในร่างกายเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อุจจาระหรือซากอาหารที่มันตกค้างอยู่ตามลำไส้เนี่ยมันไม่มี น้ำมากพอที่จะขับเคลื่อนนะคะมันก็จะทำให้ท้องผูกในกรณีท้องเสียแน่นอนล่ะค่ะมันอาจจะเกิดการที่ภูมิตกแล้วเราก็มีการติดเชื้อในอะไรบางอย่างถ้าไม่หนักหนาเกินไปป้าพิมยังไม่แนะนำให้คุณรีบทานยาทันทีปล่อยให้ถ่ายออกไปให้หมดเพราะการถ่ายคือการขับของเสียออกจากร่างกายแต่ทุกครั้งที่ถ่ายจะต้องดื่มน้ำตามเยอะๆแล้วโดยเฉพาะเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุเพราะทุกครั้งที่ขับถ่ายจะมีแร่ธาตุออกมาด้วยไม่งั้นเราจะสูญเสียแร่ธาตุที่มากเกินไปก็จะต้องดื่มน้ำตามนอนไม่หลับบางคนเป็นบางคนไม่เป็นป้าพิมเนี่ยไม่เป็นนะคะก็นอนหลับเป็นปกติดีแต่ถ้าบางคนเขานอนไม่หลับ 2-3 วันนอนไม่หลับต้องให้แยกนะลองคิดดูจริงๆลองหาเหตุผลจริงๆว่าไม่หลับเพราะเครียดวิตกกังวลหรือไม่หลับเพราะผลข้างเคียงจากคีโมถ้านอนไม่หลับเพราะเครียดพยายามกำจัดความเครียดนั้นออกจากความคิดเสียไม่งั้นมันจะยิ่งทำร้ายเราในช่วงภาวะการให้คีโมแต่ถ้าไม่หลับเพราะผลของคีโมคุณหมอจะให้ยานอนหลับมาด้วยหรือทานสารอาหารที่ทำให้เราหลับได้ดีขึ้นปรับบรรยากาศให้เอื้อต่อการนอนหลับข้อ 9 ทานอะไรไม่ได้ลิ้นไม่รับรสอันนี้ก็จะต้องบอกอีกเช่นกันว่าบางคนเป็นบางคนไม่เป็นข้อนี้ป้าพิมพ์แอดไม่เป็นนะคะกินได้ปกติดีนะคะเห็นไหมอันนี้อยากจะมาแชร์ว่าผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้หรือบางคนก็จะมีอาการผะอืดผะอมคลื่นไส้อาเจียนอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็อีกเช่นกันป้าพิมพ์ไม่เป็นแล้วก็ข้อ 10 พอหลังจากการให้คีโมมาแล้วเนี่ยนะคะอาจจะเกิดภาวะความอ่อนเพลียหมดแรงอันนี้มีแล้วแต่บางคนด้วยบางคนบอกวิหลับแบบสลบไปเลย2วันแรกของการให้คีโมแต่ของป้าพิมพ์ปกติค่ะไม่ถึงขั้นแบบไม่มีแรงจะทำอะไรเลยแต่ก็อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายกว่าปกติเท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นผลข้างเคียงทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้จากการให้คีโมบำบัดนะคะผลข้างเคียงก็เยอะสักขนาดนี้งั้นมาดูวิธีการเตรียมตัวรับมือการให้คีโมในแบบของป้าพิมพ์กันนะคะข้อ 1 ทำใจคุณให้เบิกบานค่ะปลดความทุกข์ความเครียดไหนๆก็ต้องให้ก็เดินหน้าให้อย่างเข้มแข็งใจของเราเป็นยาที่สำคัญที่สุดเลยนะคะที่จะนำพาเราพ้นช่วงการให้คีโม 2 พอใจแข็งแรงแล้วร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงคำว่าร่างกายแข็งแรงทำยังไงช่วงก่อนจะให้คีโมอันนี้แนะนำเลยนะเมื่อรู้ตัวเนี่ยคุณหมอจะเว้นระยะให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมให้คีโมช่วงนี้แหละค่ะนาทีทองรีบดูแลตัวเองให้แข็งแรงในช่วงนี้ 1. คุณต้องทานอาหารที่มีสารอาหารที่ดีและครบถ้วนตามความต้องการของร่างกายสารอาหาร 5 หมู่ต้องครบโปรตีนต้องได้เพื่อคงมวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงโครงสร้างของร่างกายไม่ให้ถูกทำลายไปมาก 2. กรดไขมันดีที่คุณต้องได้วิตามิน E โอเมก้า 3 เพราะอะไรวิตามิน E ค่อนข้างสำคัญต่อการดูแลผิวพรรณของเราและต้านการอักเสบโอเมก้า 3 ช่วยดูแลฟื้นฟูเซลล์ของเรานะคะเก็บเป็นเสบียงบุญไว้ก่อนเลย 3 วิตามินแร่ธาตุคุณต้องได้อยู่แล้วแม้แต่ตอนให้คีโมคุณก็ต้องได้รับวิตามินแร่ธาตุเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราต้องการอย่างมากในทุกๆวันอย่างมากของป้าพิมไม่ได้จำนวนมากแต่ต้องการในทุกๆวันโดยเฉพาะแร่ธาตุนะคะโดยปกติเราจะได้มากจากสัตว์โดยเฉพาะสัตว์เนื้อแดงแต่ว่าบางคนในช่วงของคีโมอาจจะตัดการรับประทานสัตว์เนื้อแดงหรือเนื้อสัตว์ออกอย่างเช่นป้าพิมเป็นต้นป้าพิมต้องมั่นใจว่าพิมต้องได้แร่ธาตุโดยเฉพาะแร่ธาตุกลุ่ม B รวมเพราะนี่รวมเป็นถึงการดูแลระบบประสาทและระบบเลือดวิตามินแร่ธาตุจะช่วยร่างกายในการขจัดของเสียขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็คาร์โบไฮเดรตอันนี้ร่างกายไม่ได้ต้องการมากเท่าไหร่ไม่ต้องใส่เข้าไปเยอะวิธีของป้าพิมพ์ดูแลตัวเองก่อนให้คีโมป้าพิมพ์ตัดแป้งขัดขาวข้าวขัดขาวน้ำตาลพวกนี้ทำให้ร่างกายอักเสบถ้าร่างกายอักเสบการให้คีโมยิ่งกระตุ้นการอักเสบเข้าไปอีกแล้วกินอะไรได้ป้าพิมพ์หันมาทานธัญพืชถั่วเปลือกอ่อน3สีแทนเดี๋ยวมันมีคลิปอาหารที่ควรทานก็ไปดูกันในตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะดังนั้นสารอาหารจำเป็นมากสำหรับผู้ป่วยมะเร็งการดื่มน้ำต้องดื่มเยอะให้ได้วันละ3ลิตรขึ้นในช่วงของการให้คีโมคุณอาจจะดื่มถึง4ลิตรเลยก็ได้นะคะต่อวันนะคะและเป็นการดื่มแบบทยอยจิบทยอยจิบครั้งละ150ถึง200 ml พอไม่ต้องกินแบบโฮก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 ทีเดียวเยอะเยอะเพราะร่างกายดูดซึมไม่ไหวแล้วมันก็จะถูกขับออกไปเพิ่มภาระให้ไตอีกทยอยจิบทั้งวันค่ะถ้าจะให้ดีทุกๆครึ่งชั่วโมงจิบครั้งหนึ่งแบบนี้ร่างกายดูดซึมน้ำไปใช้ได้ดีมากช่วยลดภาวะความร้อนในร่างกายได้ดีด้วยทานอาหารที่ต้องสดสะอาดจะปรุงสุกหรือไม่สุกขออย่างเดียวเลยคือต้องสะอาดแล้วค่อนข้างปลอดจากสารพิษอันนี้หัวใจสำคัญเพราะในช่วงของการให้คีโมป้าพิมก็กินอาหารสดเช่นผักสดผลไม้สดแต่ป้าพิมมั่นใจว่าป้าพิมล้างสะอาดและปลอดสารพิษดังนั้นหัวใจสำคัญของอาหารคือต้องสะอาดเพราะเราเสี่ยงติดเชื้อจากอาหารได้ง่ายนะคะเลี่ยงอาหารสำเร็จรูปอาหารแปรรูปอาหารหมักดองอาหารกระป๋องทุกอย่างที่มันไม่ใช่อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายคุณต้องเลี่ยงให้หมดตอนนี้คือร่างกายไม่พร้อมที่จะมารับกับสิ่งที่จะไปสร้างการอักเสบข้างในอีกพักผ่อนให้เพียงพออันนี้เป็นหัวใจสำคัญการพักผ่อนของเราไม่ว่าจะทำใจให้สงบปลดความเครียดออกไปจากหัวเรานะคะหรือการนอนหลับการนอนหลับเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงดังนั้นต้องนอนให้เพียงพอแนะนำว่า 7-8 ชั่วโมงต้องมีนะจ๊ะภูมิคุ้มกันค่ะเราต้องบำรุงภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงในช่วงนี้ถามป้าพิมพ์นะก่อนให้คีโมจนถึงระหว่างการให้คีโมป้าพิมพ์บอกเลยค่ะป้าพิมพ์ทานอาหารเสริมภูมิคุ้มกันเพราะช่วงเวลานี้ร่างกายเราอ่อนแอ ลงไปเยอะมาก จะให้เราลุกขึ้นมาออกกำลังกายตากแดดถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่บอกเลยว่ามันไม่ได้เหมือนตอนที่เราปกติ ดังนั้นเลือกพิจารณาทานอาหารเสริมที่คุณมั่นใจว่าเสริมเม็ดเลือดขาวเสริมภูมิคุ้มกันให้คุณได้ เพราะมันจะส่งผลกับการไปตรวจเลือดก่อนการให้คีโม ว่าเม็ดเลือดขาวคุณมากพอ แข็งแรงพอ ถ้าเม็ดเลือดขาวคุณไม่มากพอ คุณจะต้องเลื่อนการให้คีโมออกไป ออกกำลังกายเบาๆ ในช่วงก่อนการให้คีโมเนี่ยเรายิ่งควรต้องออกกำลังกายเบาๆในแบบที่ร่างกายไหว หรือแม้แต่ตอนให้คีโม ใครอาจจะรู้สึกหมดแรงก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในแบบเบาๆ หรือใครที่นอนอยู่ก็ต้องมีการขยับแข้งขยับขา เพราะเป็นการบอกให้ร่างกายรู้ว่าเราขออนุญาตที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ถ้าหากเราเหนื่อยนิ่งร่างกายเราก็จะคิดว่าเราเนี่ยอ่อนแอมาก เขาก็จะยิ่งไปปิดระบบภูมิคุ้มกันไม่ให้ทำงาน แต่ถ้าเราลุกขึ้นมาออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายเขารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังอยากแข็งแรงเขาก็จะไปเปิดระบบภูมิคุ้มกันเราให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้น ถ้าเป็นไปได้ป้าพิมแนะนำให้ออกมารับแดด รับอากาศบริสุทธิ์อยู่กับธรรมชาติ นั่งรับแดดท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าทุกๆวันวันละ 15 ถึง 20 นาทีพอแล้ว แดดช่วงไหนของวันก็ได้ค่ะ เอาที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจจะรับในช่วงนั้น ตอนเวลา 11 โมงถึงบ่ายโมงเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้รับแสงแดดที่ดีที่สุดแล้วก็ผลิตสังเคราะห์วิตามินดีได้สูงที่สุดแต่ถ้าไม่ได้รับไม่ไหวไม่ว่ากันไม่ต้องฝืนสังขารออกไปรับแดดอีกนะคะ ถ้าไม่ไหวคุณก็ต้องหาอาหารเสริมที่เป็นวิตามินดีมาทานเสริม เพราะวิตามินดีคือสัญลักษณ์ของภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทีนี้จะเตรียมตัวอย่างไรในวันที่ต้องไปให้คีโมป้าพิมแนะนำให้คืนนั้นทำใจให้สบายค่ะ หลับให้เพียงพออย่างน้อยต้องมี 5 ชั่วโมงนะคะ เพื่อจะตื่นไปรับคีโม แล้วทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพให้เต็มที่ก่อนการไปรับคีโม เพราะมันอาจจะเกิดผลข้างเคียงของคีโมที่ทำให้เราทานอะไรไม่ได้นะคะ อย่างน้อยเราทานอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปละ ข้อต่อไปก็คือการแต่งตัวค่ะสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยนอกอย่างป้าพิมนะคะ แนะนำเลยเสื้อผ้าต้องสบายป้าพิมแนะนำเป็นเสื้อแขนสั้นไม่รัดรูปจนเกินไปนะคะ ถกแขนหรืออะไรง่าย กางเกงหรือกระโปรงก็ได้ขอเป็นใส่สบายๆแบบที่เราจะดูแลตัวเองได้ในเวลาที่เราต้องไปเข้าห้องน้ำถอดง่ายเข้าห้องน้ำง่าย ชุดชั้นในก็ต้องสบายต้องให้แบบไม่รู้สึกแน่นบีบรัดอึดอัดจนเกินไป หรือถอดยากจนเกินไป เช่น กางเกงในแบบสเตย์อะไรอย่างเงี้ยหรือชุดชั้นในที่รัดกันมาจนแบบเก็บหน้าท้องแบบนี้ไม่แนะนำเพราะต้องนึกนะคะว่าระหว่างที่เราให้คีโมเราอาจจะมีการต้องไปเข้าห้องน้ำการไปเข้าห้องน้ำคุณจะต้องลากเสาที่มียาคีโมเนี่ยไป เพราะฉะนั้นคุณจะเหลือมือแค่มือเดียวแล้วอีกมืออีกข้างหนึ่งคุณก็มีสายคีโมเดินยาอยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้องนึกภาพว่าคุณจะต้องใช้มือของคุณในการจัดการธุระส่วนตัวให้ได้ง่ายที่สุด ดังนั้นไม่แนะนำเสื้อผ้าที่ฟิตรัดรูปรองเท้า แนะนำให้ใส่รองเท้าส้นเตี้ยไม่แนะนำส้นสูง ส้นเตี้ยใส่สบายหุ้มเท้าได้จะดี เพราะบางคนอาจจะเกิดอาการภาวะชาที่เท้าแล้วพอใส่รองเท้าแตะอาจจะหลุดได้นะคะ แนะนำให้เอาหนังสือที่ชอบคลิปที่อยากดูจะได้ไม่เครียดไม่กังวล ก็เตรียมน้ำดื่มไปได้ก็ดี แต่ถ้าไม่เตรียมไปที่โรงพยาบาลเขาจะมีจำหน่าย แต่แนะนำให้เตรียมไปเองเพราะในระหว่างที่ให้คีโมค่ะ คุณจะต้องจิบน้ำอยู่ตลอดเวลา เอาละค่ะ วันนี้ก็เป็นเนื้อหาดีๆ ที่อยากมาแบ่งปันกันนะคะ รู้ก่อนเตรียมตัวรับมืออย่างดี เราจะได้ไม่ตื่นตระหนกแล้วไม่มีผลข้างเคียงจากการให้คีโมมากเกินไปป้าพิมขออวยพรให้ทุกๆท่านผ่านการให้คีโมไปได้อย่างสดใสแข็งแรงเข้มแข็งนะคะ และป้าพิมก็ยังมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลตัวเองในระหว่างการรักษามะเร็งอีกมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเห็นอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามหรือ Subscribe นะคะ เพื่อจะได้เตือนเวลาที่ป้าพิมพ์ทำคลิปใหม่ๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ